Back four ครับคู่เซนเตอร์เป็นฮูริโอเซซ่าจับคู่กับโซโมจอนะครับทางซ้ายเป็นซาลาลัมบูสทางขวาเป็นจอห์นเบเลสฟอร์ดขวาเป็นจิรพันธ์ทางซ้ายเป็นพลเอกคู่เซนเตอร์เป็นนีโฮมกับธีรบัสซี่ ตรงกลางก็เป็นพีรวัตรกับการนรินนะครับที่อยู่ข้างหลังศิวกร ประจวบห่างอยู่แค่สามครับอุทัยห่างอยู่เจ็ดเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญแน่นอนครับ
เอาละครับเกมที่อุทัยธานีครับ รับมือทีมจาก ให้ต่อมาเห็นไหมอ้าววางเลยตรงกลางนี่ครับดูการรอจังหวะแก้เพส แม่แต่ว่าตาอัวเนี่ยจังหวะแรกล้ำอยู่นะครับให้มาตรงนี้กำกึ่งลุยไปตาอัวซ้ายยิงบอลปิ้นมานิดนึงเข้ามือบุญยเกียรติครับ
วันนี้นี่ จากชุดสิบเอ็ดคนแรกนี่ ถือว่ามายังกันอย่างประณีตมากนะครับสองกุนซือ เพราะว่าพอเหลือบไปดู มานั่งสำรองนี่มีของดีทุกคนอ้าวพลาดครับลูกนี้ เบนจามินเดวิสในกรอบเห็นแล้วยิงโอ้โหเป็นประตูไปเลยครับ โอ้โหจากความผิดพลาดครับของทางพีทีประจวบเองครับ จังหวะการเซตบอลแล้วไปเสียบอลนะครับโอ้โหแล้วก็กลายเป็นว่า เบนจามินฉกลูกนี้เข้าไปยิง ได้ประตูออกนำแล้วครับ
เซตพีซครับของอุทัยธานี เบนจามินเดวิสโยนลึกมาฮูริโอโอ้โหหลุดมาจังหวะเปิดโด่งไปหน่อยแล้ว สุดท้าย มงออกไปเองหรือเปล่าจากกิจ อ้าวยังไงครับผู้สิน ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูครับผู้ตัดสินคือฝั่งนี้จะเอาแฮนด์บอลจากการนรินทร์นะครับ ดูว่ามีข้อมูลจากผู้ตัดสินนพเดชเมืองงามใน วี อาร์ Room หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ เนี่ยนะครับ
แต่ก็เรียนคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับว่า วี อาร์ ก็มีหน้าที่แค่ให้ข้อมูลเท่านั้นนะการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ย ผู้ตัดสินในสนามครับเป็นใหญ่ที่สุด
มาแล้วครับ ไม่ได้ครับโอ้
ไม่ให้โอ้ โอ้โห
ก็ถือว่ารอดไปครับการนรินทร์แล้วก็พีทีประจวบครับ
จะสวนขึ้นมาบอลอยู่ที่เบนจามินเดวิสด้วยเอาละครับมีตัวผู้เล่นด้วย เบนจามินเดวิสให้ต่อมาจับลูกนี้จักริดเปิดมาเบนจามินซ้ำเน่งๆโอ้โห ดูรอนหยิดวันนี้น่าจะนอนไม่หลับนะครับลูกนี้
โอ้โหแล้วก็มาพร้อมกับเสียงจบครึ่งแรกครับ โอ้ยดูว่า
พี่งอนดูรอนหยิด
จริงๆมีช็อตการที่ประจวบจะเช็คเอาลุ้นเอาจุดโทษด้วยนะครับ นี่ครับจังหวะสวนกลับมา ชนะบูสให้มานิดโอ้โหเป็นเซฟเลยครับของวรวุฒิแล้วจอดจอตรงนี้ครับโอ้โหข้ามคาน
นี่ลูกนี้คุณพจน์ทำบ่อยนะ
อ่าอะไรครับมาพร้อมกับโอ้โหดูเพื่อนๆครับโอ้โห
โอ้โห ดูแต่ละคนโอ้โหสมุ
ครึ่งหลังนี้ประจวบขยับเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ เอาสารัตกัญญาโรจน์ครับลงสนามมาแทนพีรวัตรอัคธรรมครับ ก็ใส่ เกมรุก เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ
ตามหลังอยู่หนึ่งประตูครับในครึ่งเวลาแรก อ้าวโซโมจอก็โดนถอดนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่น
อืม โยนัสสวาเบ้นะครับที่ลงสนามมา
มาดูบอลจังหวะนี้ก่อนครับ ลากตะลุยขึ้นมายังสกัดออกไปได้
โอ้คีกอโมราเอสก็ลงมาด้วยนะครับแทนที่ของทางฟิลิปโปวิชครับ สอง ตำแหน่งเลยครับที่ประจวบขยับในต้นครึ่งหลัง พลเอกนี้เติมขึ้นไป สุดมุมธงเลยนะครับแต่ก็เป็นบอลทุ่มของทางอุทัย ได้บอลแล้วครับ คีกอโมราเอสยิงซะเลยโอ้โหเข้าตรงตัวของทางบุญเกียรติครับ
มันมาอยู่กับทางด้านของชาลันบูสครับ ประจวบเนี่ยดูครึ่งหลังนี่บุก กดดันเข้าใส่เลยนะครับในการบีบสูงเลย เกี่ยวอยู่กับจิรพันธ์ผาสุขขันธ์โดนดึงนิดนึงผู้สินไม่ได้ว่าอะไรด้วยจับมาลูกนี้คนเดียวปา สองศูนย์ เลยครับลูคัสเซเลฟิม
โอ้โหครึ่งหลังเริ่มมานี่กลายเป็นความเฉียบคมของอุทัยครับที่ ได้ลูกสองอย่างรวดเร็วเลยครับ ก็ ครึ่งแรกนี่อาจจะเงียบไปนิดนึงครับกับการโดนจับไปเล่นหน้าเป้าวันนี้นะครับสำหรับทางลูคัส
อ้าวแล้วโอ้ตัดกลับมาจังหวะนี้ตาอัวครับ โอ้โหยิงตีตื้นขึ้นมาครับให้กับทีมเยือนแล้ว หนึ่งสอง
อ่าแหละครับประตูสำคัญแหละครับของทางพีทีประจวบครับเมื่อตีไข่แตกได้เร็ว โอ้จริงๆนี่เกมรุกยังไม่ทันได้ประสานงานกันเลยกำลังจะส่งเอาเตโก้ลงมา วันนี้ก็มีหนึ่งประตูนะครับ กลายเป็นประตูที่สามของเขาในซีซั่นนี้ครับสำหรับทางลูคัสเซเลฟิม
เปิดลูกนี้มงเช็ดต่อมาตาอัว ย้อนหลังกลับมาเล่นเอาบอลได้ครับจังหวะนี้พลิกแล้วยิงเลยครับทาง ทีกอโมเรสครับ จิรพันธ์ เปิดลึกมาโดนดักได้ ชารัมบูส เอาเคลียร์ทิ้งมาแต่มีตัวครับโฉบมาได้ด้วยเอาครับหลุดมาจังหวะนี้เทียโกอาเวส เพื่อนไม่มี ย้อนหลังมาจับได้ดูร้อนยิดซ้ายยิงออกไปครับ มาดู ลูกฟรีคิกจังหวะนี้แกซัดเลยครับโอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปครับวรวุฒิลูกยิงของเทียโก้
ระยะไกลมากนะครับ ไกลจนประจวบไม่ได้ตั้งกำแพงซะด้วยซ้ำนะครับโอ้โหยิงนี่หนักจริงๆบอลพุ่งไปให้ทางวรวุฒิต้อง พุ่งปัดเอาชัวร์เลยครับ ศูนย์หน้าตัวใหม่ของทีมนะครับย้ายมา
พันธมิตร บอลย้อนกลับมาที่ศิวกรเตียตระกูลศิวกรโยนเข้ามาโขกทิ้งออกมาได้ อ่องถูตัดหนีมาทะลุสิครับแบบนี้มาสอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งครับลุยขึ้นมาเทียโกเวสเทียโกเวสให้อ่องทูไหมไหลไม่ไหลยิงจบไปเลยครับโอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับอุทัยนำพีทีประจวบ
โอ้โหประตูสำคัญเลยครับประตูนี้ โอ้แล้วเป็นจังหวะสวนกลับที่ทำได้เด็ดขาดมากๆนะครับ จังหวะเกมของทางประจวบที่กำลังจะขึงเอาประตูตีเสมอครับสุดท้ายโดนตัดได้อีกแล้ว วันนี้กลายเป็นบอลที่ประจวบเสียกลางทาง
โอ้โหดูลีลาบอลลงสุดยอดครับ ไปต่อเลยครับซ้ายมีอองทูล็อกอีกทีหนึ่งมองหานิคาโดเปิดมานิคาโดซันโตสนิคาโดซันโตสขอสักลูกหนึ่งโอ้โหยิงแสกหน้าทางของวรวุฒิเลยแต่ว่าโดนเคลียร์ทิ้งเอาไว้ได้ แล้วนกหวีดยาวครับโอ้โหวันนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลยครับของทั้งสองทีมแต่ว่าอุทัยทำได้ดีกว่ามากครับชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง
กลายเป็นชัยชนะของเจ้าบ้านนะครับได้สามประตูจากเบนจามินเดวิสลูคัสประตูจากเบนจามินเดวิสลูคัส